จากข่าวประกันอุบัติเหตุ 29 ล้านนะคะ หลายคนถามว่า อ้าว แล้วคนเราจะซื้อประกันได้เท่าไหนมีกำหนดด้วยหรอ ทำไมจะต้องบอกบริษัท ชี้แจงข้อมูลแบบนี้ค่ะ ก็คือการที่เรามีประกันหลายบริษัทมีได้ค่ะ ไม่ผิด แต่ที่จะต้องบอกคือว่าทุนประกันชีวิตคุณตอนนี้มีเท่าไหร่ เพราะว่าหลาย ๆ บริษัทจะมีเกณฑ์กำหนดเอาไว้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนประกันชีวิตที่ 10 ล้านบาท หลาย ๆ บริษัทจะเริ่มให้ตรวจสุขภาพแล้วว่าสุขภาพคุณแข็งแรงไหม รวมถึง จะต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายได้แล้วก็อาชีพค่ะว่ามีความเหมาะสมที่จะซื้อทุน 10 ล้าน 20 ล้านไหม คือบริษัทเขาจะต้องดูหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ใช่ว่า มีเงิน แล้วจะทำทุนประกันสูง ๆ ก็ได้ จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็จะต้องมีความเหมาะสมของรายได้กับทุนประกันที่เราจะทำด้วยค่ะ